เออพ่อแขกไม่รีบนะ ว่าเพิ่มใจได้จังมาเจอไปห้างมาตั้งเติมตาหลอดกันตาอายุเอาไว้เกินตาสองถ้าถ้าถ้าเพลงมีเสน่ห์เป็นของของเรื่องที่เคยพ่อพ่อของวันนี้น้องเราไม่ได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมมาปล่อยให้น้องมันไงกัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ห้ามเราซาลาลาเดี๋ยวอยู่กับกันสมควรไรดีไม่ห้ามมาก็ดีที่จับนักสาวนักเรียนหมอไม่ห้ามอยากเจ้าก็ปล่อยนักสาวนักเรียนหมอเอา
โอ้น้องไอ้คิดต่อตาจะนั่งเท้าเลยฮะ
เออเออ เออ
การเขาเอ๋ยก็มีแฟนแต่ก็มาสมาดะ
เออ
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าเขาลง หากอายหากใจไหวก็บอกฟังแต่น้องเอ๋ยไอ้วังเสือแม่ห้างคนไทย สบายใจพี่เริ่มเปลี่ยนใจพี่แรพูดถึงบอกสวยสวยประชดไม่ตรงของสาวสาวเพื่อที่ลังเป็นแม่ห้างว่าอะไรสาวมาพอลงการที่เคยมาพอเข้าใจให้น้องแล้วไม่ได้นิยม
นิยมนิยมแล้วพี่แสนนิยม
อยากให้อยากทุกยากรองอยากชมคุณสร้างสดแม่ห้างสถานทางคงเป็นเวลาสลักกันกับทุกที่รักที่ผ่านมามีปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
โอ้เบอโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางนี่ดา
เฮ้ยเฮ้ย
ดีดีดีเด้อสมาการคุณอามีคือสิ่งที่พี่ต้องการพวกบอกเพื่อดูอ๋อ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 เพื่อดูอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อหัวใจมาแล้วเธอท่านว่าท่านสารบ้านหมอหาเจ้าเสียพวงสี กาแฟ
โอ้โห โอ้โหหมดแล้วหายใจไม่ออกแล้ว
อยากให้อยากทุกอย่างบอกอยากลองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้องสาวสาวตาคงเป็นเวลาฉันและแก้วตาทุกที่เราที่ผ่านมาบอกมีปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ว่าความเลยโอ้สาวแม่ห้างนะที่ดังมาแล้วดีดีที่ดีเด้อสมการที่นั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะก็เคยดูเอวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ดูดูข้างหน้า ข้างหน้าว่าเอวดูแล้วดีแล้วเดี๋ยวดูนักร้องหญิงกูไป เร็ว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  เออมึงอย่าลืมเล่น Music Love นะ มาน้องตองน้องตองนี่เดี๋ยวดูของแท้ ว้าวตายแล้ว สู้เขาดิหนู
ยอมยอม
เฮ้ย
กูส่งมึงไปแทน
เอา เอาหน่อยนะ คำเมอโอวาสาว เวหานามิดา ดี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 เดอสมภาการร้านปีคือสิ่งที่พี่ต้องการผมบอกเคยดูชอบ ชอบ ชอบ
เฮ้ย
เคยดูต่อ
ไม่ธรรมดา
ต่อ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 เคยดูต่อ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 
เออสร้างบ้านด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกตอนแรก
นี่ ไม่ ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่น้องชายเขาบวชไง
ตอนแรกมาก็นิ่งๆอยู่
อ้าวไม่ได้ต้องเก็บทรงไว้ก่อน
ก็เคยถูกจออ้าวจออ้าวจอจอจอก็เคยถูกจอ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 ก็เคยถูก ก็เคยถูกจอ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  ยกที่หนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วลาวแล้วทางควันหมดแล้ว
ก็เคยถูก
วัดพระแก้วเป็นไงวัดพระแก้วของแท้